กิจกรรม Unplugged Coding กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาการคำนวณ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่อง มื้อเที่ยงแสนอร่อย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้การลองผิดลองถูก การเปรียบเทียบ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์ หรือข้อความ
สวัสดีพวกเราทุกคน
สวัสดีครับครูโจ
<laughs> อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเนี่ยมีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับ มาให้กับพวกเราได้เรียนรู้กันในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้พวกเรานะครับจะมาเรียนในเรื่องของนี่ครับ อ่านว่าอะไรเอ่ย
มื้อเที่ยงแสนอร่อย
มื้อเที่ยงแสนอร่อยครับ เป็นไงอาหารของพวกเราโรงเรียนของพวกเราเป็นไงลูก อร่อยไหม
มื้อเที่ยงแสนอร่อย
อร่อยไหมออคิดอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะครับอ่ะคุณครูโจ้อยากจะสอบถามพวกเราหน่อยเนี่ยเคยเล่นเกมกันบ้างไหมลูก
เคยครับ
ชอบเล่นเกมไหม
ชอบครับ
ชอบใช่ไหมวันนี้คุณครูก็มีเกมมื้อเที่ยงแสนอร่อยมาให้พวกเราได้เล่นเหมือนกันนะครับเอ่อนักเรียนเคยเห็นเกมนี้ไหมเคยเห็นไหม
เคย
เคย เคยที่ไหน
คุณโจ้เคยสอนตอนนั้นครับ
เคยสอนตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
นะครับ คุณครูเคยให้ดูเฉยๆแต่คุณครูยังไม่เคยพาพวกเราเล่นเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาสำรวจกันก่อนนะครับว่า มื้อเช้าของพวกเราที่ผ่านมาเนี่ย มื้อเช้า เมื่อเช้าใครทานอาหารเช้ามาบ้างยกมือ
ผมทาน
โอ้
ทาน
โห
หมดจานเลย
หลายคนเลยอ้าวคนนี้น่ะ ไม่ได้ทานอาหารเพราะอะไรครับ
ตื่นสาย
ตื่นสาย โอ้
ตื่น
แล้วนี่ล่ะ ตื่นสายเช่นเดียวกัน อ้าวแล้วคราวนี้
แต่ผม พวกผมตื่นแต่เช้าแต่
แล้วคราวนี้เวลาที่เราไม่ได้ทานอาหารเช้าเป็นไงเนี่ย เวลาเราเรียนเป็นไง มีความสุขไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เลย เพราะอะไรอ่ะ
หิว
หิวใช่ไหมอ๋อ คราวนี้เราก็จะต้องปรับปรุงนะลูกนะ ให้ตื่นเช้า ตื่นให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้รับประทานอาหารในมื้อเช้า รู้ไหมครับว่าอาหารมื้อเช้านี้ เป็นอาหารมื้อที่สำคัญมากๆเลย ใช่ไหมออคิด
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ อันนา มื้อเช้าสำคัญไหมลูก
สำคัญ
สำคัญ แล้วมื้อเช้าคุณครูโจ้จะถามก่อน เอ่อ อันนา มื้อเช้าอันนาทานอะไรมาเอ่ย หมู ทานหมูหมูอะไรอ่ะ หมูปิ้งกับอะไร มีอย่างอื่นด้วยไหม
ไม่ค่ะ
อย่างเดียวเลยไม่มีข้าวเหนียวไม่มีข้าวสวยเลยใช่ไหมลูกหนออ้าว
ข้าวไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง
กินกับเอากินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยววันนี้คุณครูโจ้จะพาพวกเรามาทบทวนกันก่อนว่าพวกเราเนี่ยจำกันได้ไหมว่าอาหารห้าหมู่ของพวกเราเนี่ย เป็นยังไงมีอะไรบ้าง
นี่
อ่ะ
ไขมัน
อ๋อไขมันมีครับใช่มันอยู่หมู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม
ห้า
ห้าด้วยโอ้โหจำได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้
หมูที่หนึ่งโปรตีน
ใช่ลูก
ที่สอง
นะครับอ่ะ
มี
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สารอาหารห้าหมู่นะครับมีอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้นักเรียนบางคนตอบไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความจำกันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่พวกเราจะไปสู่การเล่นเกมมีโปรตีนอ่า
มีเนื้อสัตว์
หมู่ที่หนึ่งสารอาหารประเภทโปรตีน มีอะไรบ้างลูก
มีเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
นม
นมไข่
ไข่ ถั่ว
ถั่วใช่ไหมนะครับ
ในขั้นตอนนี้คุณครูจะนำนักเรียนทบทวนเรื่องสารอาหารทั้ง ห้า หมู่ โดยให้นักเรียนไล่ลำดับตั้งแต่หมู่ที่ หนึ่ง จนถึงหมู่ที่ ห้า
ห้าครั้ง ห้าครั้ง เออพร้อมแล้วใช่ไหมนะครับอ่ะมาดูกันเลย นักเรียนเห็น อะไรที่ครูโจ้ถืออยู่บ้าง
มีผักมีเนื้อสัตว์มีไข่
มีผักมีเนื้อสัตว์ใช่ไหม
แล้วก็มีพวก
แล้วเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะพวกเนี้ยจัดว่าเป็นอะไร
อาหาร
อาหารโอ้โหออคิดปรบมือให้ออคิดหน่อยลูกใช่ครับ ทุกอย่างในนี้ที่นักเรียนเห็นจัดว่าเป็นอาหารนั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูฝั่งด้านนี้บ้าง อันนี้
คือ
ในนี้มีอะไรบ้าง
ขนมปังข้าว
โอ้ มีข้าวใช่ไหมมีขนมปังอ่ะคราวนี้นะครับก่อนที่พวกเราเนี่ยจะเข้าไปเล่น เกมมื้อเที่ยงแสนอร่อยกันวันนี้คุณครูโจ้มีกติกาและคำชี้แจงเพื่อให้นักเรียนได้ทราบก่อนนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังดีๆและตั้งใจดูดีๆนะครับอ่ะใครไม่เข้าใจคุณครูโจ้จะเปิดให้ดูอีกรอบด้วยนะครับอ่ะโอเคพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกติกาการเล่นเกมนี้กันนะครับ
มื้อเที่ยงแสนอร่อยกับกิจกรรม Unplugged Coding กติกาในการเล่นเกมมื้อเที่ยงแสนอร่อยมีดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสองคน สอง ให้นักเรียนพิจารณาอาหารว่ามีอาหารใดให้เลือกบ้าง สาม ให้นักเรียนเลือกอาหารให้เพื่อนรับประทานในมื้อเที่ยงโดยใส่ถาดหลุมให้มีระดับความอิ่มตามที่กำหนด โดยมีข้อแม้ว่าต้องได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ โดยอาหารแต่ละชนิดนั้นจะมีระดับความอิ่มตามที่กำหนด จากนั้นให้นักเรียนเลือกอาหารแต่ละประเภทหยิบใส่ในถาดหลุม แต่เดี๋ยวก่อนในเกมนี้คุณครูมีตัวช่วย นักเรียนสามารถใช้แท่งวัดระดับความอิ่มเพื่อช่วยในการเล่นเกมนี้ได้ มาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะช่วยเรา ชิ้นนี้คือแท่งวัดระดับความอิ่ม จะมีตัวเลขวัดระดับความอิ่ม ชิ้นนี้คือแท่งสีเพิ่มระดับที่จะนำไปใช้กับแท่งวัดระดับความอิ่ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ให้นักเรียนนำแท่งสีเพิ่มระดับไปสอดในรูสีเขียวของแท่งวัดระดับความอิ่ม จากนั้นใช้แท่งสีเพิ่มระดับวัดระดับความอิ่มตามชนิดอาหาร เมื่อแท่งสีเพิ่มระดับหยุดที่หน่วยใด นั่นคือระดับความอิ่มของอาหารทั้งหมดที่เราเลือก เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดอาหารให้กับเพื่อนๆของพวกเราในมื้อเที่ยงแสนอร่อยกัน
อ่าเป็นไงครับพวกเราดูคลิปแล้วพวกเราเข้าใจเรื่องของการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ไหมครับ เข้าใจเนาะมันก็คือ แท่งวัดระดับความอิ่มที่เราต้องดูว่าอาหารที่เราเลือกให้เพื่อน แต่ละชนิดนั้นน่ะมันมีระดับความอิ่มเท่าไหร่แล้วเราก็ใช้ตัวสีเขียวเนี่ยเลื่อนตามตัวเลขนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมลูก ใช่เนาะอ่ะโอเค คราวนี้เราจะมาเข้าสู่กิจกรรมแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณครูปอนะครับช่วยแจกอุปกรณ์นะครับตรงนี้ ก่อนอื่นเลยคุณครูโจ้จะให้พวกเราแบ่งกลุ่มก่อนพวกเรานั่งกันแบบนี้เนาะแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้โอ้โหได้เปรียบเพื่อนเลยกลุ่มนี้ มีสามคนนะครับกลุ่มนี้มีสองคน นะครับ คุณครูโจ้จะแบ่งให้กลุ่มละสองคนเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ สามคนเนาะ
กลุ่มกับครูปอ
ฮะอ๋ออยู่กลุ่มกับครูปอ นะครับอ้าวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพวกเราช่วยกันเนาะสามคนวันนี้คุณครูปอเข้ามาเอ่อเป็น อะไรเป็นวิทยากรร่วมกันกับคุณครูโจ้นะครับเป็นผู้ช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับ
ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้สำรวจอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมมื้อเที่ยงแสนอร่อย
คราวนี้พวกเราตั้งใจฟังคุณครูโจ้ดีๆนะครับเดี๋ยวคุณครูโจ้จะอ่าน เกมนี้ให้ฟังเกมมื้อเที่ยงแสนอร่อยถ้าเด็กๆได้รับมอบหมายให้จัดอาหารใส่ถาดหลุมให้เพื่อนในหนึ่งมื้อคือฟ้าใส ออก้าแบมบูม โดยต้องมีระดับความอิ่มที่เพียงพอและได้รับสารอาหารครบห้าหมู่ เด็กๆจะให้เพื่อนรับประทานอะไรบ้าง
มาเอาเลยลูก
คำถามคือฟังดีคำถามจากสถานการณ์ข้างต้นเด็กๆได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบ้างครับ
ทำอาหาร
ให้ทำอะไร
ทำอาหารให้อร่อย
ใช่เหรอคิดดีๆ
ใส่อาหาร
ให้ทำอะไรลูกให้อะไรนะ จัดอาหารให้เพื่อนเอออ้าวพวกเราเห็นกรอบตรงนี้ไหมครับ ให้เขียนลงไปได้เลยครับผมอ่าช่วยกันช่วยกัน เปิดไปหน้าถัดไป เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับนักเรียน อ่าในขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกเพื่อนที่เราต้องการจัดอาหารให้ครับ
ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆในกลุ่มก็จะช่วยกันพิจารณาเลือกเพื่อนที่เราต้องการจัดอาหารให้ โดยมีทั้งฟ้าใส ออก้า และแบมบูม
ในขั้นตอนที่สองให้นักเรียนสำรวจรายการอาหารครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่รายการอาหาร
ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะนำอาหารแต่ละชนิดมาพิจารณาเปรียบเทียบระดับความอิ่มตามรายการอาหารที่กำหนดไว้
มาหน้าในขั้นตอนที่สามครับ จัดกลุ่มอาหารตามหมู่ นะครับ ขั้นตอนนี้คุณครูโจ้จะให้นักเรียนนำรูปภาพนะครับที่นักเรียนเอามาวางไว้เนี่ยเอาไปติดตามแต่ละหมู่ครับ
ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะหยิบอาหารขึ้นมาเพื่อพิจารณาว่าอาหารที่ตนเองเลือกมานั้นมีสารอาหารประเภทใดและอยู่หมู่ใด
อ่านักเรียนนั่งที่ก่อนครับ คราวนี้นะครับ เราจะไปดู ขั้นตอนที่สี่แล้วอุ้ยเดินทางมาจนจะสำเร็จของเกมแล้วนะครับ คราวนี้ ให้นักเรียนแต่ละคนจัดอาหารใส่ถาดหลุมลงไปในนี้ครับ อะไรครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าอาหารที่เราเลือกลงไปเนี่ย มันเกิน ระดับความอิ่มของเพื่อนที่เราเลือกหรือไม่
นักเรียนต้องช่วยกันวัดระดับความอิ่มตามอาหารที่ตนเองเลือกมาให้เหมาะสมกับเพื่อนที่เราเลือกไว้
สองสามสี่ ห้า สาม สอง
ให้นักเรียนมาดู ขั้นตอนที่ห้า สรุปขั้นตอนการจัดอาหารให้เพื่อนโดยจะเขียนเป็นข้อความภาพวาดสัญลักษณ์หรือผังงานก็ได้นะครับ
ในขั้นตอนสุดท้ายนี้นักเรียนจะต้องแสดงขั้นตอนวิธีการจัดอาหารให้กับเพื่อนที่เราเลือก โดยเขียนข้อความลงไปในสมุด หรือวิธีการอื่นๆ
คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับนักเรียนคือเกมนี้พวกเราเป็นไงครับพวกเราจัดอาหารให้กับเพื่อนที่เราเลือกได้ไหม วันนี้พวกเรานะครับได้เรื่องของ สามารถแยกอาหารได้ทั้งห้าหมู่และสามารถ จัดอาหารให้กับเพื่อนได้ใช่ไหมครับตามระดับความอิ่มที่กำหนดนั่นเองสามารถเรียงลำดับขั้นตอนของการ จัดอาหารให้เพื่อนได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ คุณครูโจ้จะปล่อยพวกเราไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับโอเค